เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragon Ball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับการทำคลิปรีวิวตัวละคร EZA ตามหลักแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ยมันควรจะได้ลงคลิปไปตั้งวันที่แล้วไม่ก็2วันที่แล้วแล้วแต่ด้วยความที่ว่าส่วนตัวผมเองก็ช่วงนี้กำลังขี้เกียจด้วยแล้วก็ติดเกมหนึ่งที่มันเพิ่งเปิดใหม่ก็คือ Wuthering Waves มันเปิดได้ประมาณ 3-4 วันแล้วมั้งนับจริงๆแล้วอ่ะผมก็เล่นอยู่เกมนั้นเกมเดียวตอนเนี้ยนะครับทำให้คลิปซาตานนี่ควรจะลงไปวันก่อนก็มาลงวันนี้เรียกได้ว่ามันควรจะลงตั้งแต่เซต EZA โดยกันด้วยซ้ำอ่ะพวกบูเท้งเหลืองใช่ไหมอะไรอย่างนั้นอ่ะบูเท้งเหลืองแล้วก็พวกแบบ บูอ้วนนี่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับบูเท้งเหลืองโกเทนทั้งเด็กอย่างเงี้ยควรทำเป็นตัวละครในช่วงเดียวกันด้วยซ้ำแต่แม่งเล่นล่อเกือบสิ้นเดือนและเพิ่งจะมาทำก็อย่างน้อยยังมานะครับตัวละครนี้เนี่ย เป็นตัวละครที่ อาจจะไม่ได้มีลิงก์ skill share กับทีมได้ดีแต่ว่าขึ้นชื่อเรื่องการป้องกัน damage เลยหลายคนบอกว่าเก่งกัน เพราะว่ามันกัน damage ได้นะครับโดยที่ว่าเดี๋ยวเล่นจริงมันจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะหนาจริงๆหรือเปล่าตอนเล่นจริงประสิทธิภาพมันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวเราไปลอง ดูกันนะครับก่อนอื่นเนี่ยมาลองดูความสามารถของเจ้าซาตานกันก่อนนะสำหรับซาตาน EZA นะครับอันนี้ใช้เหรียญจากตัวของด่าน บูแดงได้เลยไปเล่นด่านบูแดง EZA ซ้ำเพื่อเอามาฟาร์มเป็นขั้น EZA ได้นะฮะ นะก็มาลองดูความสามารถกันเลยอย่าให้เสียเวลานะครับ ความสามารถผู้นำของซาตานเนี่ยก็นำให้กับทีมของตัวดีสีม่วงคิบวก3ทุกอย่างบวก 110% เอาไปนำแยกได้ใน Ultimate Cast พอได้อยู่ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มีผู้นำสีม่วงเยอะขนาดนั้นก็เล่นได้ แล้วก็ท่าไม้ตายต้องบอกว่าตัวนี้มันจะมีท่าไม้ตายอยู่2แบบต่อให้มันไม่ใช่ LR ก็จริงแต่ว่ามันมี2ท่านะครับท่าไม้ตายแรกก็คือท่าไม้ตายแบบปกติก่อนเลยคือแบบจากเอฟเฟกต์ตรงนี้ก็คือการได้รับ ATK Defense 50% 1 turn แล้วก็มีโอกาส High Chance หรือว่า 50% เนี่ยในการ stun ศัตรูได้อันนี้คือท่าไม้ตายปกติและมันจะมีอีกท่าไม้ตายหนึ่งที่ว่ามันต้องลุ้นโอกาสในการติดนะครับซึ่งเป็นการลุ้นโอกาส 50-50 ก็คือทุกครั้งที่คุณเริ่มยิงไม้ตายเนี่ยมันจะสุ่ม1ใน2นะครับว่าจะเอาได้ท่าไหนมาก็คืออันนี้เป็นท่าแรกท่าหนึ่งแล้วก็อีกท่าหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้มีเขียนรายละเอียดแบบเป็น detail ในเกมอ่ะมันต้องไปดูในวิกิอีกทีหนึ่งซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่ามันได้เอฟเฟกต์อะไรยังไงบ้างแต่ก็คือให้เข้าใจว่ามันมีโอกาส 50% นะครับที่ท่าไม้ตายเนี่ยจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์จากของเดิมก็คือจะมีแอนิเมชันที่แตกต่างด้วยแล้วก็เอฟเฟกต์ก็แตกต่างด้วยท่าไม้ตายที่ว่าก็คือจะเป็นท่าไม้ตายที่ว่ามีเทนชินฮังมาช่วยโจมตีเพราะถ้าเป็นของปกติเนี่ยจะเป็นโกคูช่วยโจมตีนะครับแต่ว่าอันเนี้ยถ้ามันขึ้นเป็นแอนิเมชันของเทนชินฮังหรือว่าเทียนเนี่ยช่วยโจมตีเนี่ยมันจะได้เอฟเฟกต์เหมือนว่า Buff damage แรงขึ้นมั้ง 50% เอ้ยไม่รู้ว่าแรงขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ตามวิกิเขาเขียนว่า 90% แล้วก็เขาเขียนด้วยว่ามันอยู่ได้5 turn ด้วย เท่ากับว่าเป็นเพิ่มแบบการกึ่ง stack นะครับ อันนี้มันเขียนรายละเอียดค่อนข้างจะน้อยผมเลยไม่กล้ายืนยันไง ก็ถ้าเกิดว่าใครชัวร์เรื่องนี้มาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ต่อให้ผมดูในวิกิเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้อะไรถึงขั้นที่แบบเอาแน่เอานอนได้อะคือถ้าเอาจริงๆว่าถ้าเกมมันเขียน detail มาเยอะกว่านี้ผมยังกล้าการันตีแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แน่ใจเท่าไหร่ คิดซะว่ามีท่าไม้ตาย2ท่านะครับ ต้องสุ่มเอาจะได้ท่าของใคร แล้วก็คิดซะว่าท่าของเทนจินฮังเนี่ยเอฟเฟกต์มันดีกว่านั่นเอง เพราะว่ามันอยู่ได้หลาย turn มากกว่า แล้วก็เอฟเฟกต์เนี่ยมันบวกมากกว่าด้วยนะครับ แต่เอาจริงนะแค่ท่าไม้ตายปกติเนี่ยมันก็ดูดีนะ ได้ ATK Defense บวกตั้ง 50% น่ะมีโอกาส stun ด้วย มันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่หรอกนะครับ อันนี้คือท่าไม้ตายของมันก็จะแปลกๆหน่อย มันมีมาตั้งแต่ก่อน EZA แล้วเว้ยตัวเนี้ยท่าไม้ตายของมัน 2 ท่านะครับ ต่อมาความสามารถ passive ของมันนะครับ หลังจากการ EZA เนี่ยก็ไม่ได้มีการตั้งต้น ATK Defense อะไร แต่ว่าจะมีการบวกมาให้หลังยิงเลย จะมีการบวก ATK Defense 150% เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตาย ก็เยอะดี แต่ว่าไม่ได้มีเปอร์เซ็นต์ตั้งต้นก็เท่านั้นนะครับ มันจะเป็นตัวละครที่ว่ามีตัวเลข Defense ตั้งต้นน้อยมากๆเลยตัวนี้นะฮะ ความสามารถถัดมาเนี่ย มีโอกาสในการหลบการโจมตีที่ High Chance หรือว่า 50% และถ้าหากว่าเรามีเลือดที่ 50% หรือมากกว่าเนี่ย ก็จะบวกโอกาสในการหลบเพิ่มขึ้นอีก 10% เท่ากับว่าถ้าเราเปิด turn มาเราเลือดมากกว่า 50 นะครับ โอกาสหลบของตัวละครเนี่ยก็จะประมาณ 60% ซึ่งก็เยอะกว่าปกตินั่นเอง แต่หลบพิวขึ้นนั่นเองแหละครับ ส่วนความสามารถต่อมานะครับ ตัวละครนี้จะมีป้องกัน damage เป็นของขึ้นชื่อเลย ตัวละครนี้มันขึ้นชื่อเรื่องการถึกกันแท้งในด้านตรงนี้นั่นเองก็คือการป้องกัน damage ได้นะครับ มันมีการป้องกัน damage เนี่ยขั้นต่ำคือ 50% และสูงสุดที่ 90% ซึ่งกันมากกันน้อยนะครับ จะนับตามจำนวน HP ที่เรามี ยิ่งเรามีเลือดน้อยเนี่ย มันจะยิ่งกัน damage สูง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณแบบเพิ่งเริ่ม turn เลย ไม่ได้เจ็บตัวอะไรเนี่ย เปิดมาเลือดเต็มหลอด กัน damage ก็จะต่ำสุดที่ 50% เพราะว่ามันต่ำสุดคือ 50 ไง มากสุดคือ 90 ถ้าคุณอยากให้มันมีกัน damage เยอะๆ เป็นหลักแบบ 80% 90% เนี่ย คุณต้องเลือดต่ำลงมาเหลือแบบน้อยมากๆอ่ะ เช่นแบบเลือดต่ำลงมาเหลือสัก 30% 20% อะไรอย่างเงี้ย มันถึงได้กัน damage เต็มที่ก็คือ 90% ประมาณนั้น ยิ่งเลือดน้อยยิ่งถึกนะครับ ในด้านการป้องกัน damage นะฮะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยความสามารถสุดท้ายแล้วนะครับ มันจะมีการได้รับ ATK Defense บวก 50% แล้วก็ All Enemy หรือว่าศัตรูทุกคนเนี่ยโดนหัก ATK Defense ไป 10% เป็นการ debuff หมู่นั่นเองนะครับ debuff หมู่ให้กับทุกตัวในฝ่ายตรงข้าม ตามจำนวนตัวละครใน cat ของมาจินบูซาก้าที่โจมตีใน turn เดียวกันของตัวละครตัวนี้ แล้วก็ไม่นับตัวเองด้วย เพราะว่ามันเองก็อยู่ในทีมบูซาก้าไง เอาเป็นว่ามันจะได้ buff จากเพื่อนที่อยู่ในบูซาก้านะครับ ได้ buff ATK Defense ตั้งต้นมา เพราะผมเชื่อเลยว่าถ้าไม่ได้มีตรงนี้มันเนี่ย ถ้าไม่ได้มี ATK Defense 50% มาช่วยเนี่ย Defense ตั้งต้นน่ะมันแค่หลักหมื่นเองอะมันจะแบบหลักหมื่นหลักแสนเลยเว้ย เผลอๆได้ ATK Defense จากบูซาก้าใน turn มา มันยังไม่ขึ้นไปหลักแบบ มันยังไม่ถึง 200,000 ด้วยซ้ำอะผมมองว่านะ คือเป็นตัวละครที่ว่า defense ตั้งต้นไม่มีเลยไง มันเลยน้อยมากๆนะครับ ต้องพึ่งพลังหลังจากโจมตีไม้ตายเอา หลังโจมตีไม้ตายน่าจะถึกขึ้นเยอะ แล้วก็ต้องมีเพื่อนใน turn เป็นบูซาก้าด้วยถึงดี ก็บังคับเล่นกับบูซาก้าส่วนหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า จะไม่เล่นกับบูซาก้าได้ไหม มันแล้วแต่จังหวะไอ้นะ เพราะว่า defense มันจะน้อยมากไง แต่อย่างน้อยมันก็มีโอกาสในการหลบมาให้ที่ high chance ติดตัว แล้วก็สูงสุดก็คือ 60% ตอนเราเลือดเยอะนั่นเอง มันก็พอได้นะครับ แต่ถ้าดีสุดก็คือเล่นในทีมบูซาก้าเถอะ น่าจะ work สุดแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือความสามารถทั้งหมดของเจ้าซาตานม่วงหลังจากการ EZA นะ ก็แบบว่าง่ายๆเลยเอามาแทงให้ทีม แบบเฉพาะแทงเลยไม่มีการ support อะไรด้วยนะ ไม่มีการ sup ให้กับทีมหรือว่าอะไร เน้นยืนค้ำยืนรับไม้ตาย ยืนรับ damage อย่างเดียว เน้นป้องกัน damage นะครับ เรื่องการอัพเส้นทางเนี่ยผมก็คงไม่ได้แนะนำให้อัพอะไรแบบเป็น critical อะไรมากมาย เพราะว่ามันก็ดูแบบว่าเน้นแท้งอย่างเดียวอ่ะก็อัพเบิลนำไปเลย ไม่ก็หลบนำก็ได้ เพราะว่าถ้ามันได้ตีเบิลมันก็แน่นอนว่า ATK Defense มากขึ้นถึกขึ้นนะครับ Defense พอในการรับไม้ตายดีขึ้นกว่าเดิม ถ้ามันติดเบิลไม้ตายนะ อันนี้ แล้วก็ถ้ามันได้อัพหลบเนี่ย มันก็แบบ คือจริงที่ว่าตัวละครเนี่ยหลบได้อยู่แล้ว จะไปอัพหลบมันก็ดูอาจจะไม่ได้ คุ้มเท่าไหร่ แต่สุดท้ายอย่าลืมว่าตัวละครเนี่ยคือตัวละครเอาตัวรอดให้กับทีม ก็คือแบบอยู่ในทีมไปวันๆเพื่อแท้งให้ทีมอะแบบว่าเป็นตัวละครแท้งช่องหนึ่งให้กับทีม ให้ตัวอื่นในทีมทำ damage กันไปดังนั้นเนี่ยจะอัพหลบมันก็ได้ครับ มันก็ยังอยู่ใน concept ของการที่ว่าทำให้ตัวละครมันเองอะรอดจากการโดนโจมตีได้นั่นเอง ช่วยทีมได้นะฮะ ประมาณนี้ จะอัพหลบหรือเบิ้ลก็แล้วแต่ทุกคนละกันนะครับ คินี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ คือ damage มันคงไม่ได้แรงมากหรอกผมว่า ก็เลยแบบให้มันคิลองลงมาต่ำสุดเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันสักตั้งละกันนะ สักรอบหนึ่งในด่าน Red Zone บูฮังละกัน เป็นด่านยาวด้วยนะครับ จะได้เป็น แนวทางดูว่ามันแท้งได้ดีแค่ไหน เป็นยังไงนะฮะ เป็นทางเล่นในการ ใช้ในทีมบูซาก้าเผื่อใครแบบขาดตัวละครฟูๆตึงๆอย่างเงี้ย ขาดพวกตัวละครกาชา เหรียญแดง LR อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนได้ เพราะว่ามันก็เปิดหาได้จากตู้กาชาตามทั่วไปเลยไง ไม่ได้แบบว่าเป็นตัว rare อะไรนะครับตัวนี้ เอาละเดี๋ยวไปลองเล่นกันครับ มาฮะอันนี้ก็จัดเลยบูฮัง red zone อย่างที่บอกไป เปิดมา turn แรก phase แรกก็จัดเลยนะครับ อาจจะผิดรูปผิดร่างไปหน่อยเพราะว่า <laughs> phase แรกมันก็เจอสีเหลืองอะ่ะ คืออันนี้ผมก็กลัวนะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นสีเหลืองด้วยมันแพ้ทางนะครับ ต่อให้ตัวละครนี้มันขึ้นชื่อเรื่องความถึก แต่มันก็แบบมันได้แค่ป้องกัน damage อะสุดท้ายมันก็ยังแบบไม่สามารถชนะในการ เจอสีเหลืองได้อยู่ดี คือเจอสีเหลืองอะต้องระวังให้ดีเลยครับ เพราะมันแพ้ทางไง อ่ะแล้วมันซื้อไม้ตายถูกคนมากนะครับ เพราะว่า มันได้ซื้อไม้ตายใส่ตัวละครของซาตานของเรา ซึ่งซาตานไม่ต้องยิงไม้ตายมันได้ไหมจริงๆมันก็เสีย buff ไปเยอะนะ แต่ว่า คือถ้าพูดถึงในจังหวะ turn เนี่ย ก็ถ้าจะให้ซิลใครอ่ะก็ซิลซาตานเถอะเพราะซาตานก็ไม่ได้ยิงแรงอะไร เพราะถ้าไปซิลโกคู3หรือว่าซิลเบโต้นี่คือก็ขาดอะไรไปเยอะเลยเบโต้ต้อง stack ใช่ไหมล่ะโกคู3ก็ตัวละครทำ damage หลักดังนั้นเนี่ยผมว่าซิลซาตานเนี่ยดีแหละ คือต่อให้มัน มีพลังบวกหลังยิงเยอะก็จริงนะ แต่แบบ เนี่ยไม้ตายมันก็ได้ยากเว้ยเออแอบได้ไม้ตายยากมากเลย แล้ว defense แม่งอย่างน้อย ผมจะบอกว่าต่อให้มัน defense น้อยอย่างเงี้ยได้พลังบวกหลังยิงมันเยอะมากมันสำคัญมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันยังลุ้นหลบได้อยู่ แต่แบบก็คงไม่อยากเสี่ยงกันหรอก แต่โอกาสหลบมันก็ 60%นั่นในตอนนี้เราเลือดเต็มอยู่นะครับ ตอนเนี้ยเราจะมีโอกาสในการหลบประมาณ 60% นะฮะ จากการที่ว่าเราเลือดมากกว่า 50 แล้วก็เรื่องของการป้องกัน damage เนี่ย เราน่าจะมีอยู่ที่ 50% เพราะเราเปิดมาเลือดเต็มในงาน turn แรก ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ผมอาจจะต้อง ให้มันเล่น ดีๆเล่นช่องหนึ่งไม่น่า work อะเพราะ defense 100,000อะ100,000กัน damage 50ก็ตายอยู่ดีครับผมบอกเลย ถ้าเป็น phase สีอื่น เช่นแบบสีฟ้าอะไรเงี้ยเออผมอาจจะเสี่ยงเล่นได้ แต่ว่าอันนี้แม่งแพ้สีด้วย ผมคงคิดว่าให้มันอยู่ ช่องหนึ่งไม่ก็ช่องไม่ช่องสองก็ช่องสามไปแล้วกัน ถ้าตามหลักนะแบบไม่ใช่คลิปรีวิวเลยอ่ะผมจะให้มันเล่นช่อง3เพราะว่ารอวน turn โยนลง turn ไปเลย แต่ว่าอันนี้คือคลิปรีวิวไง ต้องให้มันอยู่ role หลักเพื่อได้ออกมาโชว์บ่อยๆ ก็ช่อง2ไปก่อนแล้วกัน เราก็ปล่อยให้โกคู3ขาดลิงก์กับตัวเบโต้ไป แต่ก็ได้อยู่แหละ อย่างน้อยซาตานก็มี fierce battle นะครับ ลิงก์กับโกคู3ได้อยู่ฮะ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะว่ามันจะโดนเตะมาดอกละเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า defense 100,000กัน damage 50เนี่ย ผมคิดว่าคงโดนเตะมาหลักแสนแน่ๆ ตอนเนี้ย ต้องรอให้มันเลือดต่ำก่อนดิ แต่เขาไม่ยอมให้เขาโดนเตะไงแล้วเขาหลบรัวๆไง เพราะเขาคือแชมเปี้ยนที่เก่งกาจที่สุดในโลกมนุษย์นะ เป็นแบบว่าโดนเซลล์เตะไม่ตายอ่ะ โดนเซลล์ปัดแล้วไม่ตายนะในเซลล์ซาก้า ต้องบอกเลยว่าซาตานเอาจริงเหมือนเป็นตัวโจ๊ก แต่ว่าพลังแฝงเขาค่อนข้างจะอึดเลย เป็นมนุษย์ที่อึดมากอ่ะคิดดูนะโดนเซลล์ร่าง perfect โดนเซลล์ร่างอะไรนะร่างแรกอ่ะที่ไม่ใช่ร่าง perfect เซลล์อ่ะ perfect form โดนตบแม่งไม่ตาย ดังนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่คนธรรมดาแล้วเขาไม่ใช่มนุษย์นะฮะโดนเตะมาก็แบบว่า ไม่ตายแล้วก็หลบได้ด้วยเมื่อกี้หลบอย่างพิ้วเลยโดนบูฮังบูเทงตบมาแม่งหลบได้2รอบนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นการโชว์พลังแฝงแบบ เล็กๆน้อยๆกันไปให้กับฝ่าย villain ได้เกรงกลัวกันนะ นั่นแหละ คืออย่างที่บอกอะต่อให้มันไม่ได้เลือดต่ำอะไรมากอะกัน damage มันยังน้อยอยู่อะมันก็ยังหลบได้อยู่ดีเว้ย คือของเดิมมันขึ้นชื่อเรื่องความถึกในการป้องกัน damage ใช่ไหมแต่ว่าหลัง EZA แม่งโอกาสหลบมันก็ดูสูงขึ้น ผมจำไม่ได้แค่ว่าก่อน EZA มันหลบได้หรือเปล่าอะเหมือนจะหลบได้ใช่ไหมหลัง ก่อน EZA ก็ยังมีโอกาสในการหลบอยู่ปะหรือว่าได้แค่กัน damage ก็ยังมีหลบอยู่นะหลบ high chance เท่าเดิมเลยแบบหลบ high chance ตั้งต้นแต่ว่าหลัง EZA มัน 60% ไงเพิ่มขึ้นมาจากตอนเลือดเต็มอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ยังหลบได้อะเอาง่ายๆ คือมันเอามาเพื่อแบบแท้งอย่างเดียวเลยอะแบบแท้งอย่างเดียวเลย คุณอาจจะไม่ได้ทำ damage อะไรเพิ่มมาคุณแค่เอามาแท้งช่องหนึ่งเลยอะ เพราะผมเชื่อว่าด่าน red zone ยากๆหลายด่านอะไอซาตานน่าจะรับได้ครับ เอาจริงนะตามหลักอะ การที่คุณจะเล่นด่านยากด่านหนึ่งให้ผ่านได้อะมันจำเป็นต้องใช้ item ที่เขาเล่นกันแบบว่า no item run อะไรเงี้ยมันก็เล่นเพื่อแบบโชว์ความเก่งหรือว่าโชว์ความโหดของทีมอย่างเงี้ยมันได้แต่ว่าในพูดถึงเกมจริงอะ mission no item อะมันไม่ค่อยมีรู้สึกว่าจะไม่มีด้วยซ้ำนะน้อยมากๆแบบผมไม่ค่อยเห็นเลยอะ แต่งั้นการใช้ item อะมันคือเรื่องที่ basic มากๆในการลงพวกด่านยากๆอะไรอย่างเงี้ยด่าน red zone หรือว่าด่านยากๆในเกมอะ item ต้องมีก็ต้องใช้แล้ว item ที่เรายอดนิยมในการใช้ก็คือ item ป้องกัน damage ไงพวก item Vis นะครับแค่ซาตานตัวเนี้ยได้ผลจาก item 1ชิ้นน่ะอย่าง item Vis อะที่มันได้กัน damage 40% น่ะซาตานก็ถึกมากๆแล้ว คือหลังจากกด item ไปอ่ะซาตานรับ damage จากทุกด่านได้เลย เพราะว่าขั้นต่ำอ่ะซาตานจะมีกัน damage 90% แน่ๆอันนี้พูดถึงว่าหลังจากกด Vis นะ มันจะเป็นตัวละครที่ว่า OP มากด้านการป้องกันในตอนที่ว่าเรากด item นี่แหละนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้กดเนี่ยมันก็จะพอถูไถได้ผมมองว่าตัวละครเนี่ยมันก็เก่งจริงแหละแต่ไม่ได้ perfect ขนาดนั้นเพราะมันยังมีเงื่อนไขที่ว่ามันต้องเลือดต่ำเพื่อถึกขึ้นไงแล้วดู defense ของมันดิก็ค่อนข้างจะตั้งต้นน้อยรวมกับว่า มันเก็บไม้ตายยากด้วยอันนี้คือแบบว่า มันลิงก์กับทีมมันแย่ไงมันเป็นซาตานนะครับมันมีแค่ลิงก์ face battle ที่บวก damage ลิงก์บวกคีเนี่ยมันมีไหม มันมีแหละมั้งแต่ว่าแต่ละคนที่มันอยู่ในลิงก์เนี้ยมันไม่ได้อยู่ในทีมบูซาก้าคุณเข้าใจปะคือลิงก์มันเองอ่ะ มันใช้กับตัวละครตัวอื่นที่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะในบูซาก้ามันไม่มีถึงมีก็ไม่ใช่ตัวละครแบกหลักหรือว่าตัวละครในการเอามาเล่นหลักในทีมบูซาก้ามันก็เลยไม่มีคนคอยแชร์ลิงก์คีมาให้ทำให้ตัวละครเนี้ยจะได้ไม้ตายยากมากๆสังเกตว่าต้องเก็บลูกแก้ว6ลูกเพื่อได้ลั่นไม้ตายซึ่งไม้ตายสำคัญมากกับตัวละครตัวนี้ในด้านการเพิ่มพลังป้องกันนะครับ เพราะหลังยิงมันได้ defense บวก 150% ใน passive อะ คือคุณคิดสภาพนะคุณจะยอมไหมล่ะที่แบบมีตั้งต้นแค่นี้แล้วรับพลังโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามอ่ะมันก็เจ็บได้ไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ยิงไม้ตายไปแล้วอ่ะถ้าคุณได้ลั่นไม้ตายนะ มันจะได้ defense บวก 150% จาก passive แค่ก้อนเนี้ยก็ทำให้ defense มันหลังยิงอ่ะไปหลัก 300,000 กว่าให้แล้ว แล้วรวมจากเอฟเฟกต์ท่าไม้ตายที่บวก ATK Defense 50% ด้วยมันก็ยิ่งถึกกว่าเดิมไปอีก อันนี้คือความต่างระหว่างการได้ลั่นไม้ตายกับไม่ได้ลั่นไม้ตายของซาตานตัวเลข defense มันต่างมากนะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าถ้ามันได้ยิงไม้ตายอ่ะมันจะถึกขึ้นเยอะเพราะว่าไอ้เรื่องการป้องกัน damage อ่ะมันดีอยู่แล้วมันแย่แค่ว่า defense ตั้งต้นอ่ะมันน้อยมันเลยจำเป็นต้องลั่นไม้ตายแต่ปัญหาคือมันลั่นไม้ตายยากอันนี้คือข้อเสียที่ทำให้มันแบบว่าไม่ได้ perfect ขนาดนั้นถ้าเกิดว่าตัวละครนี้นะมีการบวกคีตั้งต้นหรือว่ามีการบวกคีมาให้เยอะกว่านี้มันจะ perfect เลยเว้ยเพราะปัญหาคือการเก็บไม้ตายของมันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน3 ปีเบโต้นี่น่าเป็นห่วงนะแต่ว่าไม่สนนะกูจะลุยอ่ะกูจะโชว์เฮอร์คิวของเราไป ดูด้วยว่าหลังจากยิงไม้ตายมันจะโดนเตะธรรมดามาเข้าหรือเปล่าเนี่ยท่าปกตินะพอมีโกคูมาช่วยคือท่าปกตินะครับ โดนเตะไม่เข้าเห็นไหมหลัก10เลยหลบไป1ทีหลบไป2ทีหลบไป3ทีแบบพิ้วๆและ โอเคจบแล้วนึกว่าจะโดนไม้ตายอัดเมื่อกี้ <laughs> โดนตี4ทีนี่หว่า นั่นแหละฮะคือมันทั้งพิ้วทั้งถึกอะหลังจากได้ลั่นไม้ตายไปแล้วอะคือมันดีมาก ดังนั้นผมถึงบอกเลยว่ามันไม่ได้ perfect ไงคือไอ้เรื่องป้องกัน damage กับการหลบเนี่ยมันดีมากแล้วแต่แบบ มันถ้ามันไม่ได้ยิงไม้ตายอ่ะมันจะแค่ defense แสนเดียวแล้วมันก็ต้องมาเสี่ยงหลบด้วยนะครับ จริงที่ว่ากัน damage เนี่ยมันอาจจะพอถูไถไงถ้ามันเลือดต่ำมันก็ถึงเนาะต่อให้ defense น้อยอ่ะการที่ว่ากัน damage 90% เนี่ยมันก็พอแล้วนะครับแต่ผมว่าไอ้เรื่องการป้องกัน damage อ่ะต่อให้เยอะแค่ไหนนะไปเจอด่านที่มันโหดจริงๆอ่ะแล้ว defense คุณหลักแสนอ่ะคุณสามารถโดนเตะมาเจ็บได้เลย ต่อให้คุณมีกัน damage 70% 80% อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเจอด่านที่คุณแบบว่า แพ้ทางด้วยหรือว่าด่านที่มันตีแรงมากๆจริงๆอ่ะเช่นพวกด่าน9ปีอ่ะ คุณมีกัน damage 80% คุณมี defense 100,000อ่ะคุณสามารถโดนเตะมาหลักเป็น 50,000 หรือว่าเป็นแสนได้เลยถ้าด่านมันจะเอาคุณจริงๆดังนั้นน่ะการที่ว่าตัวละครมีกัน damage สูงอ่ะไม่ได้แปลมันจะถึกซะทีเดียวหรือว่าการที่ว่าตัวละครคุณมี defense ที่เยอะมากๆเป็นหลักล้านเป็นหลักแสนน่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะถึกนะครับมันต้องตัดสินจากทั้งด่านที่เราเจอด้วยแล้วก็ความแรงของด่านด้วยรวมถึงเรื่องทั้งพลังป้องกันกับการป้องกัน damage อ่ะถ้าอยากให้มันดีจริงๆอ่ะมันต้องไปควบคู่กันเว้ยก็คือป้องกัน damage ก็ต้องเยอะระดับหนึ่งแบบเอาสัก 50% ก็ได้ถ้าคุณมีกัน damage 50% แล้วก็ defense หลักสัก 500,000 อ่ะผมว่าแม่งถึกกว่าการที่ว่าคุณมีกัน damage 80% แล้ว defense คุณแบบ 50,000 อีกอะประมาณนั้นอ่ะ <laughs> มันแบบมัน จะต่างกันอยู่เหมือนกันมันต้องไปควบคู่กันอย่างที่ผมบอกอ่ะมันต้องแบบใกล้ๆกัน balance กันหน่อย มันถึงจะดูดีขึ้นนะครับ ถ้าไอซาตานอ่ะแม่งจุดเดียวเลย <laughs> คือเอาจริงซาตานแม่ง balance นะถ้ามันได้ลั่นไม้ตายเพราะว่า defense แม่งหลัก 300,000 400,000 แน่ๆแล้วกัน damage ขั้นต่ำแม่ง50แถมแม่งมีหลบด้วยแต่ปัญหาคือนั่นแหละเรื่องเดิมๆเลยครับเก็บไม้ตายยากแค่นี้จริงๆแค่นี้เลยถ้าคุณทำให้ซาตานยิงไม้ตายได้อะคุณสบายเลยครับซาตานหลังยิงไม้ตายแม่งแทงได้สบายๆมากจะเจอด่านแพ้สีหรือว่าชนะสีก็ ไม่สน no care นะฮะยิ่งคุณกด item อ่ะคือการที่คุณกด item อ่ะคุณไม่ต้องแคร์ด้วยซ้ำว่าคุณจะได้ยิงไม้ตายหรือเปล่าเพราะแม่งถึกมากๆนะครับอย่างน้อยก็ถือว่ามันก็ดีมากๆและในแง่ของการเอามาแทงให้กับทีมเอามาแทงเป็นสักช่องหนึ่งในทีมของบูซาก้าเนาะแทงการโจมตีได้อย่างเงี้ยมันก็ดีแหละถือว่าผมก็ให้ผ่านอยู่ แค่มันอาจจะไม่ได้ปิดทุกจุดอะไรขนาดนั้นเพราะถ้าเกิดว่ามันเจอด่านตีกรุ๊ปเข้ามาอย่างเงี้ยหรือว่าโดนดักหน้าอะไรเงี้ยมันก็โดนเจ็บได้ถ้ามันไม่หลบนะ นั่นแหละฮะ อ่ะทีนี้เนี่ย มาลองดูซิว่าตอนเราเลือดต่ำมันจะเป็นยังไงอ่ะเราเลือดต่ำด้วย เลือดต่ำประมาณ 30% 40% ก็เท่ากับว่าการ damage น่าจะ ประมาณ 60 70 ไม่ก็70 70% อ่ะ70กับ80มั้งตอนเนี้ย ไม่รู้มันนับยังไงมันไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์แบบ <laughs> เราต้องมานั่งคิดเอาเองไงนี่ก็เป็นข้อเสียของเกมนี้อยู่ส่วนหนึ่งที่ว่าเกมยังไม่ได้อัปเดตสักทีว่าเปอร์เซ็นต์เลือดจริงๆมันเท่าไหร่เอาจริงควรเขียนเปอร์เซ็นต์ HP ให้กับในหน้า interface นะเว้ยว่าตอนนี้เรามีเลือดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะจะได้ตัดสินง่ายๆไงเพราะตัวละครเกมเนี้ยมันก็แบบเน้นกับเกี่ยวข้องกับการเล่นกับเลือดเหมือนกันเช่นพวกการเงื่อนไขในการแปลงร่างเงื่อนไข passive บางอย่างเงื่อนไขการกด active อะมันก็ใช้กับเปอร์เซ็นต์เลือดซึ่งแบบ เกมไม่ได้บอกว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์เลือดเราเท่าไหร่เว้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากให้มันอัปเดตในอนาคตมากเลยรอมานานมากแม่งไม่มาสักทีกูก็รออยู่ทุกวัน รออยู่ที่ท่าแม่น้ำทุกวันเลยนะเนี่ยไม่อัปเดตสักทีเชี่ยเอ้ย เอาล่ะลองเล่นดักหน้าไปเลยละกันนะครับ แต่เชื่อเถอะ ไม่ต้องใช้ item หรอกโดนตีไม่เข้าแน่ๆเพราะว่าฮังลำดาบมันเพิ่งได้ยิงไม้ตาย lower ATK ไปไง แล้วด้วยความที่ว่า lower damage เนี่ยบูฮังตีเบา รวมกับว่ากัน damage ซาตานก็เยอะ โดนดักหน้าก็ไม่เข้าเลยครับอ่ะตันไม้ตาย3 ล้าน 5เทนจินฮังมาช่วยเอฟเฟกต์ดีขึ้น <laughs> ไม่รู้ว่าเพิ่มเฮียอะไรบ้างแต่แม่งดีขึ้นแล้วหนึ่ง ไม่รู้เหมือนกันเอาจริงก็ไม่ได้ดูแตกต่างอะไรหรอกตี3 ล้านกว่าเท่าเดิมอ่ะ นะประมาณนั้น เอาจริงนะไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าแม่งตีแรงแค่ไหนสุดท้ายคือเอามาแท้งอย่างเดียวเว้ยเราโฟกัสแค่จุดที่ว่าต้องยิงไม้ตายอ่ะ ยิงไม้ตายเพื่อรีดประสิทธิภาพเต็มที่แล้วก็เน้นให้มันแท้งอย่างเดียวละกัน ไม่ต้องโฟกัสหรอกว่า damage แม่งไม่แรงหรือว่าอะไร ถ้าใครโฟกัสให้ตัวละครนี้ยิงแรงอ่ะคุณน่าจะโฟกัสผิดจุดแล้วครับ มันแค่เอามาแท้งอย่างเดียวเนาะแค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วเอาจริงแล้วอ่ะว่าก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมคงไม่เล่นจนจบด่านละกัน ให้เห็นซะว่ามันมีการป้องกันที่ดียังไงนะครับแต่คิดว่าถ้าเป็นด่านที่มันมาใน9ปีนะมันจะมี damage ที่แรงกว่าพวกด่าน red zone เลยพวกเนี้ย มันก็น่าจะโดนเตะเจ็บอยู่เหมือนกันแต่เดี๋ยวเราไปลองได้ถ้าด่าน9ปีมานะเพราะด้วยความที่ว่ากัน damage มันสูงสุด 90% อ่ะถ้ามันทำเงื่อนไขตรงไปพอดีแล้วเลือดต่ำประมาณ 50% หรือแบบต่ำมากๆจริงๆอ่ะผมว่าสตาร์ก็ไหว แล้วไอ้พวกด่าน9ปีก็ไม่ได้ล็อกพวกแบบว่าตัวละครแนวหลบด้วยไงตัวละครแนวหลบอ่ะมันก็ตอนนี้ผมว่ามันดีขึ้นเยอะเพราะว่า ด่านใหม่ๆมันแทบไม่ได้มีการล็อกหลบเลยแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าในอนาคตอ่ะมันมีสถานะบวกโอกาสคีแล้วไงมันมีการบอกว่าอันนี้ได้โอกาสคีเพิ่มแล้วไอตัวละครนี้ได้การป้องกัน damage เพิ่มมาแล้วอ่ะรู้สึกว่าในอนาคตอ่ะ ถ้ามันจะมาจริงนะด่านมันจะหักการป้องกัน damage ของเราได้เว้ยแบบว่าหักค่ากัน damage อ่ะจากแบบกัน damage 10% ของเราอ่ะกลายเป็นเหลือว่ากัน damage ของเราตกมาเหลือหลักกัน damage 5% อะไรเงี้ยอันนี้แค่แบบ เดาไว้แต่คิดว่าอาจจะมาในอนาคตไม่รู้ว่าจะมาจริงหรือเปล่าถ้ามาจริงอ่ะตัวละครแนวหลบก็จะ เก่งขึ้นไปอีกเพราะว่าตัวละครกัน damage อ่ะมันโดน nerf ไงอะไรในด้านเนี้ยนะฮะถ้ามันจะมาจริงนะมันโดนแก้ทางได้ นะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะลากอะไรนะลาจากไปด้วย turn นี้ พูดสลับคำกันแล้ว กับ turn ของโกคู3โดนล็อกตำแหน่งด้วยโอ้โคตรชิบหายเลย บรรลัยกันแล้วมึง item แล้วกันนะนี่แหละเหลือตั้ง2ชิ้นเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยซาตานคอยแท้งให้ตลอดใช่ไหมล่ะเอ้ย ซาตานของเรานะแชมเปี้ยนแห่งโลกมนุษย์ก็เอาเป็นว่าจบลงไปแล้วละกันเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับมันเกิดขึ้นไวมากโกคู3กูรับไป700,000เต็มๆไม่หลบไม่อะไรเลยฮะก็ตามนี้นะครับ เกิดว่าใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้หรือว่าใครมีคำถามตรงไหนจะมาถามคนเล่นใหม่นะครับสอบถามได้เดี๋ยวเผื่อคนในช่องมันผ่านมาเห็นนะก็บางคนจะตอบให้หรือไม่ก็ผมเองเนี่ยจะไปคอมเมนต์ตอบให้ละกันนะครับก็โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงคลิปอะไรกันบ่อยเท่าไหร่เพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมามากมายเนาะถ้าจะทำคลิปก็เป็นพวกคลิปตัวละครอย่างนี้แหละตัว EZA ใหม่ๆให้มันเข้ามาแต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำขี้เกียจ นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ตอนช่วง 9 ปีใกล้มาแล้วนะครับผมแล้วก็อีเวนต์เดือนหน้านี้มิถุนาเดี๋ยวอาจจะมีกาชาตัวละครอะไรใหม่เข้ามาเซิร์ฟเวอร์เราก็รอชมกันได้โอเคคลิปนี้ไปแล้วครับ ลาก่อนฮะบ๊ายบาย